กูคือ Black Valentine
นี่มันแต่งหน้าไปเดทหรือไปรับลูกเนี่ย
ไปรับลูกใครมีโด่งมีเดทชีวิตอยู่กับลูกมีความสุข happy ต่างคนต่างโสดเราก็เลยนัดกันเดท
แต่ว่าอีกหนึ่งชั่วโมงต้องไปรับน้องไม่ใช่เหรอ
ก็เรื่องของปกป้องเดี๋ยวจะให้ปกป้องนั่งแก๊ปกลับมาเองเพราะแม่ไม่ว่าง
등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번
ตอบความจริงนะ ผมมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ ผมมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์
이상.
พี่หอมวันนี้วันอะไร
วาเลนไทน์ไง
อ้าวทำไมใส่ชุดเนี้ย
กูคือ Black Valentine ไม่ได้รักวาเลนไทน์เลยมากมาย
วันนี้คุณมีแผนจะทำอะไรคะคุณไปเดทที่ไหนคะเนี่ย
เดทไรไม่มี วันนี้คือเดี๋ยวจะไปรับลูกแล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกกินค่ะคืออยู่กับลูกแล้วแบบมีความสุข happy ชีวิตคือแบบโอเคฉันอยู่ได้อะ
นี่คือแต่งหน้าเองเหรอ
อืมแต่ว่าช่างลงให้ก่อนแล้วตอนเช้าแต่นี่ว่ามันมันมันอ่ะ
เดี๋ยววันนี้แผนวาเลนไทน์ของคุณก็คือไปรับลูกทำกับข้าวให้ลูกกินไม่ใช่เหรอแล้วทำไมทำไมจ้างช่างเลยอ่ะ
ก็อยากแบบเออให้ครูเจอ teacher เจออะไรแล้วแบบรู้สึกสดใสอ่ะ
อ่ะอ่ะแป้งเสร็จแล้วไปไปไปเสร็จแล้วไปไปไป
เดี๋ยวก่อนแบบนึง
อะไร
คิดว่าตานิดนึงดีกว่าวะเติมห่างนิดนึง
เติมคิ้วอีกนี่แต่งหน้าไปหาใครเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ ไปรับลูก
อ่ะอ่ะคิ้วเสร็จแล้วไปนะพอนะ
เดี๋ยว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 แก้มมันจางไปว่ะ
โอ้โห
มือมันต้องมีแบบเงาเงาตรงนี้นิดนึง
พี่หอมนี่มันแต่งหน้าไปเดทหรือไปรับลูกเนี่ย
ไปรับลูกใครมีโด่งมีเดทชีวิตอยู่กับลูกมีความสุข happy
เสร็จแล้วเนาะเพราะว่าไม่เหลือที่ให้แต่งแล้วแหละนะ
เออเออเออไปแล้ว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 
มีของมาส่งครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยคนส่งดอกไม้มาให้
แฟนคลับ
โอ้โหแต่งหน้าซะแน่นเลย
สวัสดีครับ Happy Valentine นะครับ
อุ้ย หลงอ่ะไหนบอกว่าจะแบบเออไม่ได้มาเร็วขนาดไม่คิดเลยว่าจะมาเร็วขนาดเนี้ยไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนแบบนึงคิดว่าตานิดนึงดีกว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอ่ะเติมห่างนิดนึงไม่ได้ค่ะ
ไปไป แต่งหน้าไปหาใครเนี่ย
ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอ่ะแต่ว่าช่างลงให้ก่อนแล้วตอนเช้าแต่นี่ว่ามันมันมันอ่ะ
ไหนบอกวันนี้ไม่มีเดทไง
ไปรับลูก
อืมแต่หน้ามันเต็มนะ
ครับ ดอกไม้ครับ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
เข้ามาก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วดอกดอกแฟนคลับอ่ะ
ว้ายแต่ละ หลุดมือไม่ได้ตั้งใจอุ้ยขอบคุณมากเลยอุ้ยขอบคุณมากเลยหลุดมือไม่ได้ตั้งใจ
ถือได้ครับ
ส่งนะอุ้ยขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยวันนี้ได้ต้องดอกหลายดอกนะวันนี้ คุณกำลังจะไปไหนกันครับ
เชิญเราก็ไปโรงแรมอยู่แล้วค่ะวันวาเลนไทน์
ไม่วัน
วันนี้วันวาเลนไทน์ก็คือเราเป็นคนโสดต่างคนต่างโสดเราก็เลยนัดกันเดท
แต่ว่าอีกหนึ่งชั่วโมงต้องไปรับน้องไม่ใช่เหรอ
ก็เรื่องของปกป้องเดี๋ยวจะให้ปกป้องนั่งแก๊ปกลับมาเองเพราะแม่ไม่ว่างทำไมวันนี้ลงถึงมา
หลงคิดถึงครับ
คิดถึงพี่เหรอ
คิดถึงปกป้องคิดถึงปกป้อง
ก็คือว่าเหงาๆแหละทั้งคู่เราต้องทำให้รู้สึกว่าเราก็ไม่ว่างนะวันนี้
ใช่ ใช่ถึงแม้เราจะโสด หรือเปล่าโสดไหม
<laughs> โสดโสดไหม
ถ้ามีพี่ก็ไม่โสดแล้วแหละ ถ้ามีพี่ก็ไม่โสดแล้วแหละ
โอ้ย
나는 내게 상큼해 상큼해
พอแล้วตัวเล็กแล้วอ่ะ อะไรอะ อะไรอะเราจะแวะไปซื้อของเราต้องทำกับข้าวให้ลูกตอนแรกว่าจะให้หล่งทำหล่งทำกับข้าวเป็นไหม
ปกติช่วยแม่ทำทำได้ แต่ทำคนเดียวทำไม่เป็น
เคยเข้าครัวไหม
เคยครับ
เคยซอยหอมยังเคยซอยหอมยัง
อยากลองอยู่เหมือนกันนะ <laughs> งั้นวันนี้ผมให้พี่หอมทำกับข้าวไปเลย
โอ้ยขอบคุณมากที่อนุญาต
แต่ลง จะดูแลปกป้องเอง โอเคไหม
ไหวเหรอไหวปะเนี่ย
ไหวหลงกลัวปกป้องจำไม่ได้อะ
จำได้เมื่อวานยังพูดอยู่เลยให้ดูไอจีไงมาถามว่าคนนี้ใครเขาตอบว่าพี่หล่ง
<laughs> จำได้เดี๋ยวเรียกลง
ใช่เพราะว่าหล่งลงรูปกับปกป้องใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนแม่ดูรูปที่หล่งถอดเสื้อ
อ้าว
<laughs> ค่ะรูปอยู่นี้ค่ะ เออ
อืมเป็นรูปหัวใจ
นี่ก็เป็น
แล้วก็ทำเป็นรูปหัวใจอ่ะ
อืม ผู้ชายโรแมนติกด้วยการบอกว่าเบคอนกับสามชั้นเป็นรูปหัวใจอ่ะทานชอบเนื้ออ่อนหรือเนื้อแก่ฮะ
ผมชอบเนื้อแบบเนี้ย
อ๋อชอบเนื้อชอบชอบเนื้อลุยนี่เอง
แบบนี้ได้ไหมครับ
君の虜になってしまえばきっと。
ในรายการปกป้องก็ชอบกินป๊อกกี้
อ่าแสดงว่าแอบสื่อ
เป็นตัวล่อที่ดี
โอเค
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음.
มีขนมด้วยนะปกป้อง ขนมไหม เอาไหม ติ๊งติ๊งชอบไหมเอ้ยชอบไหมอ่ะขอบคุณครับอ่า
ขอบคุณก่อน คนนี้ใครนะ พี่หล่ง
เอ้ยลง
ขอบคุณครับแม่จ๋า
อาจารย์
Thank you ปกป้อง You're welcome.
กินขนมปังอ่ะ
ปกป้องไม่เคยแบ่งใครนะหลงลองขอดิ
แบ่งไปแล้ว
จริง
ว่า
อุ้ยจริงเหรอ
ป้อนป้อนผมป้อนผมเมื่อกี้
ปกป้อง
เอาอันนี้อันนี้
ขอแม่จ๋ากินมาก
เราต้องไม่โกรธเราเป็นแม่เราต้องไม่โกรธสิการที่ลูก
ปกป้องแม่จ๋าเขากินมาก อูใจดีจังเลยอ่ะผมไม่เคยให้ใครเลย
ไม่มันมีกล้องไงเด็กมันรู้ พี่หอมรู้สึกไงคะพอคุณหล่งกับคุณปกป้องเขาแมทช์กันได้
ก็รู้สึกว่าแบบเออความจริงฉันไม่ต้องมาก็ได้เหมือนสิ่งที่ฉันพูดเขาไม่ได้ยินหรอกเขาก็อยู่กันสองคนเขาก็คือพี่พี่คนโตกับน้องคนเล็ก
One, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 음. 조
แม่เป็นไรไม่ร้องไห้อ่ะซาบซึ้งที่ปกป้องมีพ่อแล้วเหรอ
แสบตา
โอ้ยอีนี่
등 학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 느낌이 좋아.
เดี๋ยวปกป้องโรยเนาะโรยผักเนาะ
เอากอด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 อีกแล้วกอดอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กอดเกิน
โอ้ย
จะรักอะไรขนาดนั้นปกป้อง
pokpong pokpong ปกป้องเธอต้องการไปอยู่กับเขาสองคนใช่ไหมโอ้ย
โอ้ยปกป้อง
어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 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 비동사 플러스 ing 엘오브이를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye 를 붙 여 보면 헤어질 것 같아서
อืมมาเปิดได้ไหม อืมมา
ขอบคุณครับเลยนะปกป้อง
อ่ะ ครับ
ขอบคุณครับพี่หลง
อืม อืม
ing.
เป่านะร้อนนะ โอ้ยหิวหิว
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเพราะว่าแม่จ๋าป้อนหรือว่าพี่หลงป้อน
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับตอนนี้เราจะอยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ คำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ามีแฟนคลับที่ชอบต้นหอมกับหลงมากๆเลย
ไม่ใช่แค่แฟนคลับค่ะคนในวงการด้วยค่ะ
ถามความเห็นของสองคนก่อนแล้วคุณล่ะชอบอะไรในตัวกันและกันเริ่มที่ผู้อาวุโส
อุ้ย โอ้
ชอบสิแท็กชอบสิแท็ก
ยหอม
ชอ บก็ชอบ moment หล่งอยู่กับปกป้องมั้งอ๋อแล้วก็ชอบไอ้นี่แม่เขาแม่เขาน่ารักซึ่งแม่เขาแก่กว่าเราไม่กี่ปี
หล่งล่ะครับ
ผมชอบความคิดของพี่หอมแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่
ก็แสดงว่าหล่งนี่ติดตามพี่หอมมา
ก็พอสมควร
ระดับหนึ่ง แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการเทปต้นหอม
ตอนแรกรายการให้ผมเลือกระหว่างพี่พิงกี้กับพี่ต้นหอมว่าอยากลองไปเทปใครผมรู้สึกกับทำไมกับพี่ต้นหอมอยากไปเทปนี้มากที่สุดอ่ะ
มันสองสไตล์ไงพิงกี้ก็คือคมทางเราหมวย
ใช่มันสองสไตล์ ใช่
อืมอันนี้ถามหล่ง อะอย่างหล่งติดตามพี่หอมอยู่แล้วแต่วินาทีแรกที่พี่หอมอ่ะเห็นหล่งในรายการว่านี่คือผู้เข้ารอบ
ครับ
อือหือ
รู้สึกยังไง
ก็ถือว่าเออต้องเลือกคนเนี้ยก็ถือว่าเออต้องเลือกคนเนี้ย
ไอ้หอม
เทปหอมก็แตกต่างสไตล์เนาะถ้าไทยหอมอะหอมชอบผู้ชายสูงแล้วก็ติตีหล่งก็คือแบบเดินมาก็เออก็ถ้ายังไม่ได้คุยกับใครอะก็ถือว่าแบบดึงดูดสายตามาก
มีคำถามมาครับคุณหล่งชอบใครมากกว่าระหว่างต้นหอมหรือปกป้องครับ
โอ้โห ทำไมมันยากแบบเนี้ย ต้องเลือกเหรอ
อ่าถ้าให้ลำดับไม่ต้องเอาความสำคัญรู้สึกว่าเราเข้ากับใครได้มากกว่ากันในเวลานี้ระหว่างตัวคุณแม่ต้นหอมกับคุณลูกปกป้อง
กับปกป้อง
อืม
รู้สึกว่าปกป้องเพราะว่าเป็น moment ที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะเข้ากับเด็กคนนี้ได้มากขนาดนี้มันทำให้เราเซอร์ไพรส์ด้วยครับ
คำถามถึงต้นหอมครับตอนที่คุยโทรศัพท์อะพี่หอมแล้วโอ้โหแนบหน้าท้องเขินไหมแล้วรู้ไหมว่าท้องนั้นนะคือของน้องหล่ง
เอาจริงตอนแนบหน้าท้องอ่ะไม่รู้อะไรเลยอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเลือกเกมนี้ไปเพื่ออะไรเพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะด้วยความด้วยความที่เราทำพิธีกรมาเยอะเราก็จะคิดว่าทำยังไงให้รายการสนุกไม่ได้คิดถึงตัวเองตอนนั้นว่าสัมผัสนั้นอ่ะเอาจริงมันใช้ไม่ได้เลยเราแทบไม่รู้อะไรเลยแต่บังเอิญว่าสามคนดันมี character ที่แตกต่างกันถามหอมว่าตื่นเต้นอะไรไหมมันตื่นเต้นตลอดรายการจนเหมือนคนบ้าเสียสติไปแล้วอ่ะมันก็คือจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมันก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เรียกตื่นเต้นป่าวะหรือว่าเรียกปกติ
อยากถามว่าจำได้ไหมว่าคุณสองคนเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะชาวโซเชียลอ่ะเขาบอกว่าคุณเคยเจอกันแล้วในรายการหนึ่ง
ใช่ครับผมเคยเจอพี่ต้นหอมด้วย
อ่ะ
I can see จำได้ว่าเทปพี่เป้อารักษ์
อ่า
สมัยนั้นพี่ต้นหอมแบบผมสั้นอยู่เลย
อ่าแล้วพี่หอมจำได้ไหม
ไปไอ
พี่เราก็ไม่ค่อยไปบ่อยในรายการ
ใช่ไปน้อยมาก
อ่าคุณเจอกันแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ดูเทปนะฮะ
คุณหล่งครับอายุ
ก็
ดูกัน
สิบแปด ปี นักมวยชื่อดังจากเชียงใหม่นะครับแม้ว่าอายุยังน้อย
นี่ไงพี่หอม
น้ำหนักท่วงท่าในการ
เฮ้ยเธออายุเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
สิบแปด
เตะต่อยนั้นไม่เบาเลยทีเดียว
สิบแปด
ไม่
ใช่ผมสิบ
อะ
ว่าจะเป็น
แล้ว
แปด
รุ่นพี่หรือรุ่นพ่อต่อยด้วยหมดนะครับ
ฉันมองเธอแบบหิวขนาดนั้นเลยอะ
สมัยนี้ผมผมสั้นๆอ่ะ
เราเบาเสียงหน่อย
นี่ต้องเลื่อน
หล่งดัดฟันเหรอ
ใช่ครับใช่ผมดัดฟันอยู่เลย
ยังไงยังไง
มีอ๋อง
ยังไง
ใช่มีใครบ้าง
เหรอ
เขาเป็นนักมวยจริงๆค่ะเขาที่หอมดูเพราะว่าตั้งแต่เปิดภาพแรกมาเลยก็จับพุ่งเข้ามาเลย
นี่ พี่หอม ตั้งแต่ผมสิบแปดเลยเหรอ
ก็มันเปิดภาพด้วยชื่อค่ายมวยนั่นไงชื่อแล้ว
ค่ายมวย ใช
นี้พอดีเออ
่ เออพร้อมดูการตั้งการ
ครับ
อยากให้เขาแยบมาก
แรงอ่ะไม่ดีเลยอ่ะ
แยบ
แยบแยบคือการต่อยหมัดแรกออกไปนะครับแยบ
น้องหอม ใช่ เราก็เรียนมวยมาแยบแยบ
แยบ แยบแยบเออ
แยบได้เลยแยบซ้าย
ค่อยๆบิว
ขนาดเป้อะไรยังปิดหน้าอายอ่ะ
ยังแบบ
วงใน
ได้เลย
มันคู่วงในด้วยนะ
อยากเป็นกระสอบทรายให้เขาเลยเพราะว่าดูแล้วเขามีแววเขาเพิ่งสิบแปดเท่านั้น เราสามารถสอนเขาได้
อืม
ชกมวยเหรอครับ
อ๋อ
รู้สึกไงบ้างผ่านมาสามปี
สามปี
สามปี
แล้ววันนี้เราได้มานั่งจาก commentator ในวันนั้นในรายการ I Can See Your Voice สู่คู่เดทของเราในวันนี้ คุณหลง
เขาเรียกว่าผมลิขิตปะผมลิขิตปะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
อุ้ ย มีคนถามเข้ามาจากโซเชียลครับ ถามว่าหลังจากที่ไปเดทกันไปเที่ยวกันมาแล้ว ได้มีการพูดคุย ดี เอ็ม หรือไลน์หากันมากน้อยหรือบ่อยแค่ไหน
ช่วงแรกที่รายการออกเนาะก็จะ ดี เอ็ม ส่งรูปแท็กรูปหลงก็จะแบบเออขออนุญาตแท็กพี่หอมนะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเออเอาเลยเขาก็จะแบบว่าอุ๊ยยอดฟอลขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบมา
อืม
thank you อืมก็คุยแบบธรรมดาในใน ดี เอ็ม message ค่ะ
คำถามนี้ถามทั้งสองคนครับ ถามว่าที่ทั้งสองคนยังไม่สามารถสานต่อความสัมพันธ์กันได้ตอนนี้ เพราะยังไม่ได้รู้สึกต่อกันจริงๆ หรือว่ามีเหตุผลอะไรที่ยังคิดว่าเป็นอุปสรรคต่อการคบกันหรือเปล่าคะ เพราะเชียร์ทั้งคู่อยู่ค่ะ
ลองตอบก่อน
ลงต่อ
<laughs> ก็ทำยากจังเลยอะค่ะ
ผมรู้สึกว่าเรายังอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังศึกษากันอยู่ดีกว่า
ศึกษา
ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าผมศึกษาเองหรือว่าเราคิดตรงกันผมก็ไม่รู้
<laughs> ถามว่าอะไรนะคะลืม
พี่หอม
ถามว่า
มันเพิ่งเจอกันครั้งที่สองเองอะไรเงี้ยผมว่าการที่แบบรับใครเข้ามาสักคนอ่ะมันเป็นเรื่องของ timing นะแบบมาในจังหวะที่เหมาะสมหรือเปล่านะวันนี้ก็ตอบไม่ได้อ่ะมันเหมือนเป็นคำตอบน่าจะอยู่ในในเส้นทางของอนาคตคำถามนี้มันเลยเร็วเกินไปที่จะตอบอะค่ะ
อืมนะฮะคำถามถึงน้องหลงครับว่ามีคนถามมาว่ารู้สึกยังไงที่คนมองว่าเราเดทกับคนที่มีอายุมากกว่าเราหลายเท่า
อืม มากๆด้วย
หลายเท่า
ผมก็รู้สึกว่าผมก็เป็นคนแบบคงเส้นคงวานะผมชอบผู้ใหญ่มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกก็ดีนะเราแบบได้อยู่กับคนที่เราอยากดูแลด้วยแล้วก็เขาก็สามารถดูแลเราได้
ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อในฐานะแฟนน้องปกป้องจะเศร้าหรือเปล่า
ก็เรื่องของปกป้องเลยก็เรื่องของปกป้องเลยก็
อืม เอาเอา เอา
พี่หลงล่ะพี่หลงล่ะคิดคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง
ก็คง มีอาการที่ที่แบบว่าไม่ไม่เชิงเศร้ามากแต่แค่หายไปโดยไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรของแกแต่ผมก็คงเศร้ามากกว่าแหละ
อืม
ไม่รู้ว่าจะเข้าหาปกป้องในฐานะอะไร
โอ้ย
ลูกชายคนโต
มันมีโอกาสจริงๆที่จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตมากหรือน้อยแค่ไหน
มีคนถามคำถามนี้ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหอมอะตอบคำถามนี้ไม่ได้เว้ยแต่หอมมาไปดู story หล่งแล้วหล่งตอบคำถามนี้ได้ตอบว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติซึ่งแบบเออจริง
สมมติว่ามีผู้หญิงสูงวัยเข้ามาจีบเรามีเปอร์เซ็นต์ไหมถ้าเป็นอย่างคนสไตล์แบบพี่ต้นหอม
พี่หอมคิดจริงใช่ไหม ผมก็ไม่เคยบอกว่าผมเล่นนะ
คือความชอบมันเกิดขึ้นได้ถูกป่ะมันไม่ต้องมีเหตุผลมีเงื่อนไขแต่การคบกันอ่ะมันต้องมีไงหล่งอาจจะไม่ได้รู้จักหอมทั้งหมดบางทีหอมก็มีมุมผู้หญิงที่แบบงี่เง่างี่เง่าบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยต้องดูว่าแล้วมันตรงกันไหมมันใช่ไหมอย่างหอมเป็นคนที่ติดแฟนตลอดเวลาแล้วก็แบบชอบเท็กซ์หาแฟนอ่ะเคยมีเรื่องที่ผู้ชายเข้าใจผิดอย่างหนึ่งเว้ยคือหอมเป็นคนโรแมนติกมากอะเวลาเราแยกกันอยู่เงี้ยหอมก็จะบอกว่าช่วยถ่ายสิ่งที่มองอยู่หน่อยว่า
อืม
คุณมองอะไรอยู่คือเราอยากมองโลกเดียวกับเขาเว้ยแบบความคิดอะแต่ผู้ชายคิดว่าเราอะเช็คก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องหาผู้ชายที่มันเข้าใจเราดีกว่าฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเรื่องคบกันอะมันจะมีเงื่อนไขเยอะอันนั้นก็ต้องศึกษากันไปอีกทีหนึ่ง
คำถามสุดท้ายวันนี้บอกเลยว่าเนื่องจากเป็นวันแห่งความรักอยากถามมุมมองความรักของทั้งคู่และก็ให้พูดถึงกันและกันในเรื่องของมิตรภาพที่ยังคงเป็นพี่น้องอยู่ณวันนี้
เนี่ยพี่น้องเป็นพี่แต่เราเป็นคนเหนือนะพี่น้องเนาะเออพี่น้อง
อ่ะ เออ <laughs> พี่น้อง
พี่น้องได้ก่อน
อ่ะพี่ อ่ะพูดถึงมุมมองความรักก่อนวันนี้วันวาเลนไทน์
ความปรารถนาดีซึ่งกันและกันอะเราอยู่กันแล้วรู้สึกว่าเออคนนี้เป็นทีมเดียวกับเราเป็นคนของเราเราไม่ได้รู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วรู้สึกระแวงเราอยากอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่แบบเราทิ้งตัวได้ทุกเวลาในวันที่เราเข้มแข็งหรือวันที่เราอ่อนแออยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้แหละอยู่แล้วสบายใจที่สุด
ลองครับ
ก็ค่อนข้างคล้ายพี่หอมมากแต่คนหลงจะเน้นไปเรื่องการเติบโตไปด้วยกันแล้วว่าผลักกันเติบโต
อุ้ยเขาเติบโตมาก่อนเราแล้วนะเรา
เวลา
เติบโตไปด้วยกันกับเขา
เวลาเราเกิดเติบโต
ไม่ผมก็ถึงแม้โตกว่าผมก็ยังมีจุดที่อ่อนแออยู่ดีผมก็รู้แหละถ้าผมไปซับตรงนั้นได้ก็คงจะดีนะครับ
อืม โอ้ ช็อตนี้พอแล้ว กูเขินสุดท้ายแล้วอยากบอกอะไรสำหรับแฟนๆหล่งกับหอมอยากบอกอะไรพวกเขาครับ
อืม ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ชื่นชอบทั้งโหล่งปกป้องแล้วก็พี่หอมหนูไม่คิดว่าเราเราสามคนจะทำให้ทุกคนมีความสุขได้ขนาดนี้ครับ
พูดดีด้วย
แล้วถูกธรรมชาติมาก
ใช่
อ่ะอ่ะ
กูคิดไม่ทันแล้วกูเหมือนแบบใจกับสมองกูหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มาที่ไม่ธรรมชาติบ้างอ่ะ
ก็คือขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ดีดี
ขอบคุณมากๆที่แบบจิ้นอีกแล้วเหรอ ขอบคุณที่ชอบเพราะว่าในวันที่เราถ่ายทำอะทุกอย่างมันคือเรียลหมดเลยนะแล้วพอความรู้สึกจริงมันเกิดขึ้นอะหอมว่ามันมันก็คือจริงแล้วคนดูสัมผัสได้แล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราสามคนนะคะก็ในฐานะคุณแม่คุณพ่อแล้วก็
อย่าให้ความหวังผมนะ
โอเคโอเค
มึงเขินจริงนะตอนนี้มึงเขินจริงอันนี้มึงเขินจริงอ่ะวันนี้ คิว แอนด์ เอ เสร็จแล้วเย้และเดี๋ยวยังค่ะยังไม่จบความสนุกกำลังจะเพิ่งเริ่ม
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวพวกคุณจะมีภารกิจที่ต้องทำด้วยกันวันนี้เราทำกิจกรรมกับปกป้องมาแล้วทั้งวันและเพิ่งจะได้มามีเวลาด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะเป็นช่วงลองใจดูซิว่าคู่ของคุณเนี่ยมีความแมทช์กันมากขนาดไหน
อืม
และบอกก่อนนะว่ามีบทลงโทษด้วยอ่า
อุ้ย
เอาล่ะเข้าสู่ช่วงกิจกรรมของเราปิดท้ายรายการกิจกรรมของเราง่ายมากเราแค่อยากจะรู้ว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยมีความคิดความอ่านและรสนิยมคล้ายกันมากขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยิง keyword ไปให้คุณให้คุณเลือกตอบมันจะมีคำตอบแค่สองคำตอบเท่านั้นก็คือใช่หรือไม่ใช่ขาวหรือดำให้คุณเลือกได้เลยกติกาก็คือหลังจากที่ถามไปแล้วนับหนึ่งถึงสามพวกคุณจะต้องตอบออกมาพร้อมๆกันแล้วถ้าเกิดว่าหล่งกับพี่หอมตอบเหมือนกันเท่ากับว่าหล่งได้คะแนนถ้าเกิดตอบไม่เหมือนกันพี่หอมได้คะแนนแล้วผู้ชนะมีสิทธิ์สั่งให้อีกฝั่งหนึ่งทำอะไรก็ได้คำถามแรกครับทะเลกับภูเขาหนึ่งสองสาม
ทะเล
ภูเขา
เออ
พี่หอมได้แต้มพี่หอมจะสั่งอะไร
สั่งอะไรหรอเปิดซิกแพคเปิดซิกแพค
คำถามแรกเลยอ่ะเปิดซิกแรกหนึ่งสองสามเออ
อ่า
ผมยาวหรือผมสั้นหนึ่งสองสาม
ผมยาวผมยาวผมยาว
Yes ขอทำหน้าที่น่าน่าเกลียดที่สุดใช่ไหมฮะ
หนึ่งสองสาม
หน้าคือโบท็อกมันบล็อกไงก็ไม่รู้จะ
รสจืดหรือรสเผ็ดหนึ่งสองสาม
รสจืด
รสเผ็ด
ฉันก็ต้องทำให้เธอตอบไม่ได้
คือรู้ผมแล้วว่า
ดีดหู
너 그래 너 요새
อย่าทำหน้า มา
자꾸만 시도
นี่เนี่ย
เออ สีขาวหรือสีดำหนึ่งสองสาม
สีดำพี่เขารู้อ่ะ
สีขาว
โอ้ ไม่น่ารักเลย
ดีมะกอก
โอ้ยโคตรเจ็บอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้
ไม่ไม่
โห
ไม่ไม่มันลั่นมันลั่นเมื่อกี้มันลั่นไม่ใช่กะจะแกล้งแต่มันลั่น
มัน มันไม่แกล้งแล้วอ่ะ
แมวหรือหมาหนึ่งสองสาม
หมา
แมว
พี่เขารู้ผมหมดแล้วอ่ะ ตรงข้ามกับพี่หมดทุกอย่างแล้ว
อ่ะคุณต้นหอม มึงโกงมาก
พี่เขาที่โกงอ่ะ
ดีนะผักอ่ะ
อ่าได้ได้
เออบ้าง
อืม อืมอืมรู้เก่งแล้ว โอ้โห
โอ้ เบียร์กับเหล้าหนึ่งสองสาม
เหล้า
เหล้า
ขอเป่าหูหนึ่งที
หูบนหูล่างหูบนหูล่าง
หูบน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 
บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที หนึ่งสองสาม
เอ็ม อาร์ ที
โอ้
เอาเลยดีอ่ะ เออ ถอนเกงถอนเกง พูดเล่นพูดเล่น ถอดเสื้อเล่นเกม
ได้ต้องเล่นหนึ่งเกมไง
ได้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 ใช่ไหมได้
ใช่
น้องทำอะไรได้บ้างอ่ะ
อ่าอยากเล่นด้วยอยากเล่น อยากเล่นไม่ได้หรอ
ไปที่สมปอง ไปลองซิงเกิล
ปีใหม่หรือสงกรานต์หนึ่งสองสาม
สงกรานต์
เขาใส่เสื้อได้แล้วชนะ เฮ้ย ช่วงแห่งความสุขผ่านไปไวจัง เขาถอดเสื้อเราเลยนะเราก็ต้องแบบสู้เขากลับหน่อยไหม
อุ้ย
งั้นผมขอเลือกถาม
อ่า
ตอบความจริงนะผมมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ผมมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์
요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이
ไม่ใช่แค่มึงที่กำลังตายณเวลานี้
ห้าสิบห้าสิบ
อ่าตอบฉลาด แต่หลังจากที่ถอดเสื้อแล้ว
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
แปดสิบแปดสิบแปดสิบ
เอาล่ะและมาสู่คำถามสุดท้ายของเกมของเราในวันนี้หลงตั้งใจหน่อยนะเราต้องชนะบ้างแล้วนะเพราะเราโดนปูยี่ปูหยามาตลอดเลยเด็กกว่าหรือแก่กว่าหนึ่งสองสาม
เด็กกว่า ทำไมเลือกเด็กกว่า
ก็ผมหมายถึงฝ่ายชายนี่ก็ผมหมายถึงฝ่ายชายนี่
เอาล่ะบทลงโทษมีอะไรบ้างคะ
ผม ขอหอมหนึ่งทีขอหอม
도 없이 시무룩하고 고민이 생겨.
อันนี้ได้ไหม
จะได้เหรออ้าวงี้เดี๋ยวลองซ้อมนะ
ไปทิศไปดูแลซิงเกิลของตัวเอง
เนื่องด้วยจากว่าวันนี้เป็นวันที่น่ารักมากๆเป็นวันวาเลนไทน์ด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญแห่งความรักให้กับคนดูด้วยพี่ให้หลงหอมจุดไหนก็ได้ของพี่ต้นหอมเลย
ลง
โอ้ยน้องเลยเหรอ
ปิดข้างบนนะแต่ข้างล่างไม่ปิดเลยนะลง นะลง นะลง
จะนับหนึ่งถึงสามนะ และเลือกหอมจุดที่คุณอยากหอมนะคะหนึ่งสองสามหอมค่ะ
현재 진행형 같아. 하루에 열 번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형.